Yo, let's go. I'm just
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ NAE for you คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีใช้งานเว็บวาดภาพการ์ตูนน้องแมวน่ารักแบบกำหนดเอง อันดับแรกเข้าไปที่ Google Chrome แล้วแตะไปที่ช่องค้นหา พิมพ์คำว่า uchinoko maker jp U C H I N O K O M A K E R jp หลังจากนั้นก็กดคำว่าไป โอเคนะครับ หลังจากกดคำว่าไปมันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ จะเป็นรูปแมวเหมียวนั่นเองนะครับ แตะไปที่ในส่วนของแถบสีดำตรงนี้เลยปึ๊บอ่านะครับ แล้วก็แตะที่แถบสีดำนะครับปึ๊บในส่วนนี้นะครับหลักๆก็จะมีนะฮะในส่วนตัวนะครับหัวตานะครับนะฮะอันนี้ส่วนหัว ลูกตา หูอะไรประมาณนี้นะครับ เรามาดูที่ตัวก่อนตัวตัวอ่าอันแรกเลยปึ๊บอ่าตัวเอาตัวแบบไหนดีเราก็เลือกเอานะครับ ผมชอบแบบมีขนเยอะๆอ่าอันสุดท้ายแตะเลือกปึ๊บนี่ครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นแบบมีขนเยอะๆต่อไปนะครับ ลักษณะของลายหรือว่ารูปศีรษะรูปลำตัวที่เป็นสีต่างๆนั่นเองเราก็แตะเข้าไปอันที่สองปุ๊บเราก็เลื่อนหานะครับ อันไหนดีโอเคผมชอบอันนี้ผมก็เลือกปุ๊บอ่ากลายเป็นลายเสือแล้วนะครับ ต่อไปลูกตาเราก็เลือกปุ๊บเราก็เลือกอันไหนดีอ่าลองอันนี้ดูสิตุ๊บตาโตหน่อยอ่านะครับโตไปหน่อยนะครับ เปลี่ยนใหม่อ่าเดี๋ยวผมเอานี้ออกก่อนนะเกะกะกากบาททิ้งไปปุ๊บผมขอเลือกตานี้ละกันปุ๊บโอเคนะครับ เราก็ได้ตาแล้วแบบนี้อ่าถัดไปใบหูปุ๊บอ่านะครับเอาแบบไหนดีอันนี้กลางหน่อยไหมปุ๊บอ่าอันนี้ใหญ่ไปนะครับ ผมขออันอันแรกแล้วกันปุ๊บอ่านะครับผมใบหูเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปจมูกจมูกหรือว่าจมูกนั่นเองปุ๊บอ่าก็เลือกเอาเลยครับปุ๊บอ่าสีแดงๆอันนี้ดีกว่าปุ๊บอันเดิมนี่แหละปุ๊บโอเคจมูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปัดไปอีกอันนี้อะไรอันนี้คือแถวจมูกนะครับนะเป็นลายลายจมูกอันนี้หรือเปล่าปุ๊บออกสีเหลืองทำไมอันนี้ละกันนะปุ๊บโอเคนะครับผมชอบแบบสีเหลืองแบบสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับต่อไปอันไหนละหางหางหางปุ๊บ หางกุด ไม่มีหาง เหลือหางอันนี้ โอเค ผมเลือกเป็นหางแบบนี้แล้วกันอ่านะครับ เมื่อเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แตะไปที่แถบสีดำตรงนี้ปุ๊บ อ่าพิมพ์ชื่อครับคุณผู้ชมอ่าพิมพ์ชื่ออะไรดี เอาเป็น เนแล้วกันนะครับ N A E อ่าหลังจากนั้นก็นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาแป้นพิมพ์ลงนะครับปุ๊บ N A E แล้วก็ตอบโอเคเลย ได้ชื่อแล้วปุ๊บ ชื่อว่าเนนั่นเองอ่าโอเคใหม่ปุ๊บ เรียบร้อยครับ N A E แมวตัวเหมียวเอ้ยเหมียวเจ้าเหมียวชื่อว่าเนก็ได้แล้วนะครับ ต่อไปให้คุณผู้ชมใช้นิ้วแตะค้างที่ตัวแมวเหมียวเลยนะครับใช้นิ้วแตะค้างเลยปุ๊บ จะมี pop-up เด้งขึ้นมาทำการดาวน์โหลดรูปภาพครับปุ๊บ อ่าดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งปุ๊บ โอเค มันขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราทำการดาวน์โหลดรูปแมวที่เราสร้างไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็กดปุ่ม Home ออกไป ไปที่ แกลเลอรี่ครับปุ๊บ นี่ได้แล้วรูปแมวเหมียวที่เราสร้างเองในเว็บไซต์นะครับ แตะเข้าไป แตะเข้าไป ก็เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือวิธีใช้เว็บไซต์สร้างภาพการ์ตูนแมวน่ารัก แบบกำหนดเองนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE FOR YOU ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ